คืนแรกในรีสอร์ทเก่าแห่งนี้บรรยากาศเงียบสงบ และวังเวงเหมือนเวลาจะหยุดนิ่งในความมืดมิดของป่าแม้จะเป็นรีสอร์ทที่มีเจ้าของเก่าแก่เปิดมาหลายสิบปีแต่การเข้ามาพักครั้งนี้กลับทำให้ทุกคนรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่ซ่อนอยู่ภายในบรรยากาศอันแปลกประหลาด คณะทำงานจากบริษัทเอกชนกลุ่มหนึ่งประมาณ7คนเดินทางมาถึงรีสอร์ทเก่าแห่งนี้ ในช่วงบ่ายแก่ๆเพื่อจัดสัมมนาเชิงพักผ่อนพวกเขาคาดหวังว่าที่นี่จะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการผ่อนคลายแต่กลับต้องเจอกับอะไรที่ไม่คาดคิด รีสอร์ทที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองรายล้อมด้วยป่าเขามีสถาปัตยกรรมเก่าๆดูเหมือน จะถูกลืมเลือนในเวลาผ่านไปชานบ้านที่มีกลิ่นไม้เก่าๆมาพร้อมกับเสียงลมพัดต้นไม้ที่ดังคล้ายเสียงกระซิบ พนักงานต้อนรับที่หน้าสำนักงานของรีสอร์ทเป็นหญิงวัยกลางคนใบหน้าท่าทางเงียบขรึมสวมชุดสูทสีดำเงียบศกท่าทางเธอดูไม่ค่อยพูดมากเหมือนกับว่าไม่อยากจะสนทนากับผู้มาเยือนสักเท่าไหร่ ยินดีต้อนรับค่ะถ้าคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมสามารถบอกได้ค่ะ เธอบอกเสียงเรียบไม่มีรอยยิ้มแม้แต่น้อย ทันใดนั้นต้นหัวหน้ากลุ่มเดินไปข้างหน้าและหยุดตรงศาลาไม้เก่าที่ตั้งอยู่ใกล้ๆสังเกตเห็นขวดน้ำเปล่าที่ถูกทิ้งอยู่ข้างๆพร้อมพวงมาลัยแห้งๆที่วางอยู่ในภาชนะ ดูสิศาลเก่านี้อยู่ที่นี่มานานแล้วนะครับ ต้นพูดด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกแปลก ฮ่าฮ่า หญิงพนักงานต้อนรับที่ยืนอยู่ใกล้ๆขยับปากกระซิบด้วยเสียงเบา ศาลนั้นอย่าเข้าใกล้ตอนกลางคืนค่ะ ต้นหัวเราะเบาๆและตอบว่าแค่ศาลไม้เก่าๆเท่านั้นเองไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว คณะทำงานแบ่งกันเข้าห้องพักและหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็รวมตัวกันที่ห้องรับประทานอาหารของรีสอร์ทซึ่งถูกตั้งอยู่ด้านนอกห่างไกลจากศาลาไม้ทุกคนดูเหมือนจะสบายใจไปกับการดื่มกาแฟและพูดคุยเรื่องงานแต่ในขณะเดียวกันบรรยากาศรอบข้างกลับเริ่มมีความเงียบเชียบและแปลกประหลาดขึ้น ที่นี่บรรยากาศเหมือนหนังผีเลยนะพี่แมนพูดด้วยท่าทางที่ทำให้ทุกคนขำแต่ก็มีบางคนที่รู้สึกไม่สบายใจแม้ว่าใครหลายคนจะหัวเราะแต่เมย์ กลับรู้สึกไม่ดีเธอมองไปที่ศาลาไม้ที่อยู่ในมุมมืดของรีสอร์ทรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ค่อยดี คืนแรกผ่านไปทุกคนตื่นเต้นที่จะเริ่มต้นการสัมมนาในเช้าวันถัดไปแต่เมย์กลับฝันร้ายในคืนนั้นเธอฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่ใกล้ๆเตียงของเธอพูดกับเธอเบาๆด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือกว่าอย่าเข้าใกล้ศาล เมย์ตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืนเหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรงเธอพยายามลุกขึ้นมาดูแต่พบว่าไม่มีอะไรในห้องนั้นแสงไฟจากหลอดไฟที่กระพริบกระพริบทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกเธอบอกกับตัวเองเสียงเบาแต่มันกลับกลายเป็นว่าเธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองเธออยู่ เช้าวันถัดมาทุกคนยังคงพูดคุยกันเรื่องงานและพยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เมื่อทุกคนเริ่มจะพบกับสิ่งที่พวกเขาไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในสถานที่ที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน คืนที่สองในรีสอร์ทเก่าการนั่งล้อมวงพูดคุยของคณะทำงาน เริ่มลดลงทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่ปกติเสียงของป่าและลมที่พัดมาจากเขาสูงรอบๆทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะนิ่งเกินไปจนบางคนเริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่แปลก ฮ่าฮ่า พี่แมนครับดูเหมือนวันนี้อากาศจะเย็นกว่าปกติไหมโอ๊ต ถามเสียงเบาเพราะอุณหภูมิในห้องรับประทานอาหารที่เต็มไปด้วยผู้คนกลับเย็นขึ้นอย่างผิดปกติทั้งที่ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดแอร์เลย ก็ไม่รู้สิพี่แมนตอบสั้นๆแต่หน้าตาก็เริ่มซีดลงไม่เหมือนตอนเช้าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกถึงความไม่สบายใจแม้เขาจะพยายามกลบเกลื่อนด้วยการหัวเราะและพูดตลกแต่ในใจกลับมีคำถามขึ้นมามากมาย ในขณะที่พวกเขานั่งกันในห้องอาหารเพื่อทานข้าวเย็นเสียงกระซิบแปลกๆเริ่มดังขึ้น จากมุมห้องที่ไกลออกไปทุกคนหันไปมองพร้อมกันแต่ไม่เห็นใครหรืออะไรเลย ได้ยินไหมโอ๊ตถามเสียงเบา อะไรนะเมย์ตอบด้วยท่าทางตกใจเล็กน้อย เหมือนเสียงคนพูดนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรโอ๊ตตอบโดยที่ทุกคนในกลุ่มมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ เสียงนั้นดังมาอีกครั้งเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่เป็นภาษาแค่เสียงที่ฟังไม่ออกแม้ในห้องจะเต็มไปด้วยคนและไม่มีอะไรแปลกประหลาดปรากฏขึ้น พี่แมนพี่ก็ได้ยินใช่ไหมเมย์รีบหันไปถามพี่แมนที่นั่งอยู่ข้าง ฮ่าฮ่า พี่แมนทำหน้าเครียดแล้วพยักหน้าได้ยินแต่ไม่อยากพูดออกมา เมื่อพี่แมนพูดจบทุกคนในห้องกลับเงียบไปชั่วขณะความรู้สึกแปลกๆยิ่งทวีคูณขึ้นทุกคนเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ปกติแต่ก็ยังพยายามบอกตัวเองว่าไม่มีอะไร คืนนั้นทุกคนต่างกลับไปพักในห้องของตัวเองแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเงียบของรีสอร์ทกลับเริ่มมีความผิดปกติภายในห้องของเมย์สิ่งแรกที่เธอรู้สึกได้คือความหนาวเย็นที่แทรกเข้ามาใต้ผ้าห่ม เธอลุกขึ้นมาปิดหน้าต่างแต่พบว่าหน้าต่างนั้นปิดสนิทแล้ว แล้วทำไมมันถึงเย็นขนาดนี้ เมย์บ่นพึมพำในขณะที่เธอกำลังจะกลับขึ้นเตียงเสียงกระซิบค่อยๆดังขึ้นมาอีกครั้งราวกับว่าเสียงนั้น ดังมาจากมุมมืดของห้องที่เธอไม่ได้สังเกตมาก่อน อย่าเข้าใกล้ เธอสะดุ้งและหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดสนิทที่ครอบคลุมห้องเธอพยายามสะบัดหัวและคิดว่าเป็นแค่ความคิดของตัวเอง แต่ความรู้สึกผิดปกติยังคงอยู่ ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ประตูห้องเธอหยุดชะงัก และหันไปมองที่ประตูอย่างตกใจ ใครจะมาเคาะตอนนี้ เมย์คิดในใจก่อนจะลุกไปเปิดประตูอย่างช้า ฮ่าฮ่าเมื่อเปิดประตูออกเมย์พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นแต่กลับเห็นขวดน้ำเปล่า ที่พี่แมนเตะทิ้งไว้เมื่อคืน ตั้งอยู่ที่หน้าประตูห้องของเธอเสียงลมพัดดังขึ้นมาอีกครั้งจนเธอรู้สึกหนาว เมื่อหันกลับไปมองภายในห้องมุมหนึ่งของห้องก็มีแสงริบหรี่จากหลอดไฟที่กระพริบกระพริบราวกับว่าไฟจะดับลงในไม่ช้าทันใดนั้นเธอรู้สึกได้ถึงอาการเจ็บแปลบที่ต้นคอราวกับมีใครสักคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ เมย์สะดุ้งแล้วหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นแล้วหัวใจของเธอเต้นแรงเธอรีบปิดประตูห้องทันทีและล็อกให้แน่น ในห้องอื่นๆพี่แมนก็เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่แปลกประหลาดเมื่อเขาลุกขึ้นไปดื่มน้ำกลางดึกเขามองไปที่หน้าต่างห้องที่มีแสงจากดวงจันทร์ส่องเข้ามาภาพของเงาที่เคลื่อนไหวข้างนอกทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวทำไมทุกอย่างมันเริ่มแปลกไปวะเขาพึมพำเบาๆก่อนจะเดินกลับมานั่งบนเตียง เช้าวันที่3ทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยล้าและสายตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลแม้จะพยายามปลอบใจตัวเองว่าเมื่อคืนอาจจะเป็นแค่ความเครียดจากการทำงานหนักแต่ความรู้สึกแปลกๆก็ยังคงอยู่ในใจ เช้านี้รู้สึกแปลกๆใช่ไหม โอ๊ตหันไปถามพี่แมนขณะที่พวกเขานั่งทานอาหารเช้า ใช่เหมือนความรู้สึกเมื่อคืนมันยังไม่จางหายไป พี่แมนตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นขึ้นแต่ก็มีความวิตกในดวงตาของเขาทุกคนเริ่มรู้สึกได้ว่าพวกเขากำลังถูกบางสิ่งตามหลอก ขณะที่พวกเขาทานอาหารกันอย่างเงียบๆไม่นานก็มีเสียงเคาะประตูจากพนักงานของรีสอร์ทที่เข้ามาทำความสะอาด พนักงานคนหนึ่งเป็นชายแก่สวมเสื้อผ้าหยาบกร้านสีหน้าของเขาดูเรียบเฉย และดูเหมือนไม่สนใจที่จะพูดคุยกับแขกมากนักเขาแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จไป ขอโทษครับ ท่านคงไม่อยากรู้เรื่องนี้ แต่ที่นี่มันมีเรื่องที่ไม่ค่อยดีนัก พนักงานกล่าวด้วยเสียงเบา ฮ่าฮ่า ทุกคนหันไปมองที่พนักงานในทันทีคำพูดนี้ทำให้พวกเขารู้สึกผิดปกติขึ้นมาอีกครั้ง อะไรครับ เมย์ถามขึ้น พนักงานแก่หยุดมือที่ถือผ้าเช็ดแล้ว มองไปที่พวกเขาอย่างนานก่อนจะพูดว่า อย่าไปยุ่งกับศาลในป่าหลังรีสอร์ทเลยพวกคุณจะไม่รู้ตัวหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหากคุณไปลบหลู่มัน เมื่อพูดจบพนักงานแก่ก็เดินออกไปเงียบๆ โดยไม่ให้เวลาพวกเขาถามอะไรต่อ หลังจากพนักงานออกไปทุกคนยังคงนั่งอึ้งและมองหน้ากันก่อนที่พี่แมนจะเอ่ยขึ้น เราทำอะไรผิดไปไหม ก็คงจะเป็นเรื่องศาลนั่นแหละเมย์พูดเสียงเบาท่าทางเหมือนจะไม่เชื่อแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่อาจอธิบายได้ เราไม่ควรจะไปลบหลู่มันเลย โอ๊ตกล่าวด้วยความรู้สึกผิด ถ้าจะให้ดีเราควรจะขอโทษ ทุกคนตัดสินใจว่าจะเข้าไปในป่าหลังรีสอร์ทอีกครั้งในวันนี้เพื่อขอโทษ และขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นหยุดลง หลังจากทานอาหารเสร็จพวกเขาเดินไปยังป่าหลังรีสอร์ทที่ตั้งศาลเล็กๆไว้สถานที่ที่พวกเขาเคยไปลบหลู่ในวันก่อนศาลนั้น ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซึ่งดูเหมือนจะมีอายุหลายสิบปีรากไม้ใหญ่พันเกี่ยวกันจนลึกลงไปในดินทำให้ที่นี่ดูเงียบสงัดและเต็มไปด้วยความมืดมน เราเข้ามาที่นี่ทำไมกัน เมย์ถามเสียงสั่น เรามาขอโทษและแก้ไขสิ่งที่ทำลงไป พี่แมนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น พวกเขาเข้าไปใกล้ศาลพี่แมนยกมือขึ้นแล้ว พูดเบาๆว่า ขอโทษที่ลบหลู่ขอให้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเมื่อคืนหยุดลง ทันใดนั้นเสียงแปลกๆเริ่มดังขึ้นอีกครั้งเสียงกระซิบที่ฟังไม่ชัดแต่เหมือนจะพูดอะไรบางอย่างในทำนองเตือนภัย พวกเขาหันไปมองรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไร มันไม่จบง่ายๆเหมือนที่เราคิด โอ๊ตพูดอย่างตกใจเมื่อเขารู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างที่เริ่มหนักขึ้นบนหัวใจของทุกคน พวกเขาหันกลับไปมองที่ศาลอีกครั้งแต่เมื่อหันกลับไปกลับพบว่าไม่เหลืออะไรที่เหมือนกับศาลที่ตั้งไว้เมื่อพวกเขายืนอยู่ที่นั่นพื้นดินเหมือนจะหายไปสภาพแวดล้อมทั้งหมด เริ่มบิดเบี้ยว และไม่เป็นจริงเสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเป็นระยะระยะจนกลายเป็นเสียงตะโกน พวกคุณไม่ได้ขอโทษจริงๆ ทุกคนสะดุ้งถอยหลังกลับไปทันทีสิ่งที่พวกเขาเห็นคือใบหน้าของใครบางคนที่ลอยขึ้นมาจากดินท่ามกลางความมืดที่เริ่มปกคลุมพวกเขาสั่นสะท้านกับสิ่งที่เห็น ก่อนที่ทุกอย่างจะบิดเบี้ยวไปมากกว่านี้ทุกคนรีบวิ่งออกจากป่ากลับไปที่รีสอร์ทด้วยความตกใจ โดยที่พวกเขายังคงได้ยินเสียงดังตามหลังแต่ไม่กล้าหันหลังไปมอง เราต้องทำอะไรบางอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไป พี่แมนพูดเสียงเครียด หลังจากเหตุการณ์ในป่าที่ทำให้ทุกคนตกใจไปตามๆกันคืนนั้น พวกเขาตัดสินใจไม่ออกจากห้องพัก และพยายามหลับตาให้ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นทว่าความเงียบสงัดในรีสอร์ทกลับทำให้ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน เสียงกระซิบที่ค้างคาอยู่ในหูยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดของพวกเขาจนแทบไม่อาจหลับได้ ทำไมมันรู้สึกเหมือนเราไม่สามารถหนีจากที่นี่ได้เลย เมย์พูดเบาๆขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรอบโต๊ะในห้องพัก มันเหมือนกับว่าพวกเราต้องเจอกับมันจนกว่าจะรู้วิธีจัดการ พี่แมนพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเครียดก่อนจะขมวดคิ้วขึ้นมา ตอนนี้เราต้องหาคำตอบจากที่นี่ให้ได้ ทุกคนพยักหน้าแต่ไม่ได้พูดอะไร เพราะในใจลึกๆทุกคนก็เริ่มรู้สึกว่าไม่มีทางออกอื่น พวกเขาต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์นี้อย่างเร่งด่วน เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาตัดสินใจไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรีสอร์ทและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตทุกคนพากันไปยังอาคารเก่าของรีสอร์ทที่ดูเหมือนจะไม่มีใครใช้มานานหลายอย่างในห้องนั้นดูเหมือนจะยังคงเหมือนเดิมมีหนังสือเก่าๆอยู่บนชั้นวางและไฟที่ทำงานได้เพียงบางดวง ลองหาหนังสือพวกนี้ดูสิ พี่แมนบอก อาจจะมีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับศาลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เมย์หยิบหนังสือเก่าๆที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับประวัติของรีสอร์ทขึ้นมาเปิดอ่านสักพักหนึ่งเธอก็พบข้อมูลบางอย่างในหน้าหนึ่ง ที่ทำให้เธอหยุดชะงัก พี่แมนดูนี่สิ เมย์เรียกทุกคนให้มาดู ในหนังสือมีการบันทึกเกี่ยวกับการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ในสมัยก่อนโดยกล่าวถึงการตั้งศาลในป่าเป็นการเคารพต่อวิญญาณผู้ปกปักที่คอยปกป้องสถานที่นี้จากสิ่งชั่วร้ายแต่สิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงที่สร้างรีสอร์ทมีผู้คนจำนวนมากที่เคยพบเห็นสิ่งผิดปกติก่อนที่ศาลจะถูกตั้งขึ้น มันมีข้อมูลว่าในอดีตมีบางคนพยายามขัดขวางการตั้งศาลนี้แล้วเกิดเหตุการณ์แปลกๆตามมา และหลังจากนั้นมีคนจำนวนไม่น้อยที่เสียชีวิตไปในอุบัติเหตุที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมย์อ่านออกมาด้วยน้ำเสียงหนักใจ เราคงต้องตามหาคำตอบจากคนที่เคยทำงานที่นี่ในอดีต พี่แมนกล่าว พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง และพบกับผู้เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งเคยทำงานในรีสอร์ทตั้งแต่เริ่มแรกก็ผู้เฒ่ามีท่าทางเคร่งเครียดและรู้สึกไม่อยากพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ในที่สุดเขาก็ยอมเปิดปาก มันไม่ใช่แค่ศาลแต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำลายความเชื่อเก่าแก่ที่มีมา ผู้เฒ่ากล่าวเสียงต่ำ เมื่อใครบางคนไปทำลายสิ่งนั้น จะมีการตอบแทนที่รุนแรงและสิ่งที่คุณเจอทุกวันนี้ มันเป็นแค่เริ่มต้นของการลงโทษ แล้วเราจะทำยังไงเมย์ถามเสียงเครียด ผู้เฒ่าหันมองพวกเขาก่อนจะพูดว่า ทางเดียวที่คุณจะทำได้คือ ต้องหาวิธีปฏิบัติตามขนบประเพณีที่แท้จริง แล้วขอโทษขอโพยกับวิญญาณที่ถูกทำให้โกรธ แต่เวลามันจะหมดไปเร็ว ทุกคนมองหน้ากันอย่างลังเลแต่รู้ดีว่าไม่มีทางเลือกอื่น พวกเขาต้องทำตามคำแนะนำของผู้เฒ่า หลังจากได้รับคำแนะนำทุกคนกลับมาที่รีสอร์ทและตรงไปยังศาลในป่าหลังรีสอร์ทอีกครั้ง พวกเขาเตรียมตัวทำพิธีตามขนบของชนพื้นเมืองที่ผู้เฒ่าบอกให้ทำพวกเขาจัดหาของไหว้และจุดธูปเพื่อขอโทษวิญญาณ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพวกเขาลุกขึ้นยืนและพร้อมจะพูดคำขอโทษ ขอโทษจากใจที่ทำให้ท่านโกรธเราไม่ตั้งใจและขอสำนึกผิด พี่แมนกล่าวเสียงหนัก เช้าวันใหม่เริ่มต้นในรีสอร์ทเก่าที่เงียบสงบ และทุกอย่างดูเหมือน จะกลับสู่สภาวะปกติแต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังคงปกคลุมอยู่ในใจของทุกคน พวกเขายังไม่อาจลืมเหตุการณ์ประหลาดเมื่อคืน และแม้ว่าพวกเขาจะได้ทำพิธีขอโทษแล้ว แต่กลับไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะจบลงจริงๆ หรือไม่ พี่แมนตื่นขึ้นมาก่อนใคร และยืนมองออกไปที่หน้าต่างดูเหมือนทุกอย่าง จะปกติแต่การเงียบสงัดนั้นกลับทำให้รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ยังค้างอยู่ในอากาศ มันจะจบยังไงกันแน่ พี่แมนพูดกับตัวเองเสียงเบา เมที่ตื่นตามพี่แมนมานั่งลงข้างๆเธอรู้สึกได้ถึงความวิตกกังวลของทุกคนในกลุ่มแต่ก็ยังคงพยายามทำตัวให้ปกติ ถ้าคืนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราอาจจะได้กลับบ้านแล้ว ในช่วงบ่ายพวกเขาตัดสินใจออกไปสำรวจบริเวณรอบๆรีสอร์ทเพื่อหาคำตอบสุดท้ายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตพวกเขาเดินไปตามทางเดินเล็กๆที่มุ่งหน้าไปยังป่าหลังรีสอร์ทที่ซึ่งมีศาลเล็กๆที่พวกเขาทำพิธีไปเมื่อคืนนี้ เมื่อไปถึงศาลพวกเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างแปลกประหลาดสิ่งที่ดูเหมือน จะสงบและเงียบกลับมีบางอย่างที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนมีสายตาเย็นเฉียบจับจ้องมาที่พวกเขา พี่แมน เมเริ่มพูด มองดูที่ศาลสิคะพี่แมนหันไปมองและทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นอะไรบางอย่างสะท้อนออกมาจากลำแสงแดด ที่ลอดผ่านต้นไม้ การสะท้อนนั้นดูคล้ายเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างๆศาลพวกเขาพยายามยืนอยู่ให้มั่นคงในจุดนั้น แต่บรรยากาศกลับหนาวเย็นขึ้นอย่างผิดปกติทุกคนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น ใครอยู่ที่นั่น พี่แมนตะโกนเสียงดัง ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาก็เริ่มดังขึ้น รอบๆพวกเขาเหมือนกับว่ามีบางสิ่งกำลังพูดกับพวกเขาในความมืดมิดของป่า พวกเธอทำสิ่งผิดและต้องชดใช้ ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นภาพเบลอๆปรากฏขึ้นในความมืดภาพของชายชราคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความเสียใจเขาพูดขึ้นว่า พวกคุณทำลายความเชื่อเก่าแก่และชีวิตของผู้คนหลายคนก็ถูกทำลายไปพร้อมกับศาลนี้ ถ้าพวกคุณไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับใครอีกคุณต้องแก้ไขสิ่งที่คุณทำ ทุกคนยืนอึ้งไปสักพักพี่แมนพยายามสงบสติอารมณ์และถามว่า เราจะทำยังไง ชายชรานั้นมองพวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า คุณต้องทำพิธีอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ต้องมีการสำนึกผิดจากใจจริง และต้องให้การขอโทษจากทุกคนที่เกี่ยวข้อง การขอโทษที่ไม่ได้มาจากความกลัว แต่จากความสำนึกที่แท้จริง เมื่อรู้ว่าพวกเขาต้องทำอะไรพวกเขาจะเตรียมของไหว้และธูปอีกครั้งพวกเขานั่งลง และเริ่มทำพิธีขอโทษอย่างที่ชายชราแนะนำทุกคนทำใจให้สงบและขอโทษด้วยใจจริงพวกเขาบอกออกมาว่า เราขอโทษที่ทำลายสิ่งที่ควรเคารพขอโทษที่ทำให้วิญญาณผู้ปกปักต้องทุกข์ใจเราจะไม่ทำผิดอีกแล้ว ทันทีที่คำขอโทษหลุดออกมาสิ่งแปลกประหลาดที่เคยเกิดขึ้นในรีสอร์ทก็เริ่มเงียบลงและบรรยากาศรอบๆกลับมาสงบสุขทุกคนรู้สึกถึงความสบายใจที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ในช่วงท้ายของพิธีวิญญาณของชายชรานั้นค่อยๆจางหายไปและทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัด พี่แมนหันไปมองทุกคนและพูดว่า เราได้ทำตามที่เขาบอกแล้ว ทุกอย่างคงจะจบลงที่นี่ เมย์ที่เครียดมาตลอดทั้งการเดินทางอดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ สุดท้ายแล้วเราก็สามารถแก้ไขมันได้จริงๆ ทุกคนกลับมาที่รีสอร์ทอย่างเหนื่อยล้าแต่ด้วยความโล่งใจพวกเขาตัดสินใจจะกลับบ้านทันทีที่สามารถทำได้และจากไปจากที่นี่อย่างไม่มีวันกลับพวกเขารู้ดีว่าแม้จะไม่มีคำสาปหรือการปลดปล่อยอะไรเกิดขึ้นแต่วิญญาณผู้ปกปักนั้นได้รับการเคารพและบูชาด้วยความจริงใจ รีสอร์ทเก่าๆหลังนี้จะคงเงียบสงบตลอดไปหากไม่มีใครไปลบหลู่สิ่งที่เคยเคารพอีก